ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการเก็บเหรียญ นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เป็นเก็บเหรียญฟรีนะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ แอป ไลน์ นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาที่ตรง Wallet นะคะ ตรงนี้นะคะ พอ Wallet เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าต่างที่มันโผล่ขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็ไปที่ Line Point นะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ วงกลมแล้วก็มีตัว P อยู่ตรงกลางนะคะ คือ Line Point แล้วก็ คลิกเข้าไปนะคะหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็รอ นะคะ ทีนี้ตอนนี้คือตอนนี้มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด point นะคะ ยี่สิบเจ็ด point หนึ่ง point เท่ากับ สอง เหรียญที่เราจะไปใช้แลก ที่ สะสมมาเนี่ยคือเป็นสะสมเหรียญฟรีนะคะ โดยที่เราเก็บ point เก็บเหรียญไว้ แลกซื้อสติกเกอร์ไลน์แล้วก็ธีมต่างๆนะคะในแอปพลิเคชัน ไลน์ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็มาเลื่อนดูนะคะว่าเขามี point อันไหนให้เก็บบ้างนะคะ ก็จะมีแนะนำนะคะ ตรงเพจแนะนำเขาบอกว่า รับ point ฟรีเพียงเขาเล่นเกมเศรษฐีติดต่อกัน สาม วัน อันนี้คือเราก็เข้าไปเล่น ผ่าน ไลน์ Point นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ไลน์ เกมนะคะ รับ point ฟรีนะคะ เพียงทำแบบสอบถามจาก ไลน์ เกมนะคะ รับไป สอง point อ่ะ เล่นเกมต้องใช้เวลานะคะ เราเราก็มาลอง ไลน์ เกม ดีกว่านะคะ แล้วก็คลิกที่ ไลน์ เกม นะคะ แล้วก็คลิกที่ ไลน์ เกมเข้าไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลื่อนลงมานะคะ มันก็จะมีเงื่อนไขเขาบอกว่ารับ point ฟรีเพียงทำ แบบสอบถามจาก ไลน์ เกม หรือช่วงที่รับ point นะคะ รับ point ภายในต้นเดือนมิถุนายนนะคะ กติกาเขาก็จะบอกไว้นะคะ เราก็ไปอ่านดู อันนี้ก็คือตอบแบบสอบถามแล้วก็อ่ะเล่นเกม ยอมรับและดำเนินการไป นะคะ หลังจากนั้นถ้าเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็อ่ะเปิดด้วย สิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนสักหนึ่งอย่าง นะคะ ก็ รอนะคะ อืมเขาอันนี้ก็เหมือนเป็นการยืนยันตัวตนนะคะว่า อ่าเราเนี่ยไหมแล้วก็อ่ะ อนุญาตไปนะคะว่าเราจะเข้าร่วมไลน์เกมอะไรต่างๆก็ เขาบอกว่าคุณเล่นเกมหรือไม่เราก็ตอบไป อ่าไม่เล่นนะคะ ปกติก็คือไม่เล่นอยู่แล้ว คุณเล่นเกมบนอะไร ไม่ได้เล่นเกมแล้วก็ตอบไป อ่าไม่เล่นนะคะ ก็คือ ไม่ค่อยเล่น นะคะคุณมักเล่นเกมประเภทใดบนคอม ก็คือถ้าเราไม่เล่นเกมเราก็ตอบไปเลยไม่เล่น ไม่เล่นนะคะ ก็คือจริงๆก็คือไม่ไม่เคยไม่ค่อยนี่คือเราก็ตอบแบบสอบถามไป นะคะ แล้วก็อ่ะ จะ ตอบยังไงก็เออตอบไปนั่นแหละเพราะว่า ก็เหมือน แล้วก็ตอบไป อ่ะอ้อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อายุประมาณนี้นะคะแล้วก็เล่นไป ก็คือ อืม อืม ลูกจ้างใช่ไหมอ่ะแล้วก็อ่ะเขียนไป ก็ส่งไป อันนี้ก็คือ พวกเราขอของอะไรเรียบร้อยก็ตอบแบบสอบถามไปเรียบร้อย อ่ะเราก็กลับมาที่แอปพลิเคชัน ไลน์ เหมือนเดิม นะคะ ก็เป็นอันเสร็จหลังจากนั้นเราก็ต้องรอ line Point เข้ามานะคะ